ซื้อบ้านนะครับหรือว่าจะเช่าบ้านอยู่ดีนะผมเนี่ยเป็นคนพัฒนาบ้านขายนะครับอ่าก็ต้องตอบว่าเอ้ยซื้อดีกว่าดีนะครับอ่ะก็มีคนถามมาหลายคนอยู่เหมือนกันนะนะครับก็แนะนำแล้วกันแนะนำคร่าวๆเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีดราม่าเรื่องดอกแพงนะครับเช่าดีกว่าซื้อนะครับดอกเนี่ยกินทุกเดือนเลยนะครับดอกโหด ตัดต้นนิดเดียว <laughs> อ่านะครับส่วนตัวนะส่วนตัวนะผมคิดว่ามันอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละคนมากกว่านะถ้าใครยังไม่พร้อมนะครับอ่าผมว่าก็อาจจะเช่าอยู่ก่อนก็ได้นะครับอ่าแต่ถ้าใครแบบพร้อมเฮ้ยพร้อมเว้ยเราต้องการแยกที่อยู่และเราต้องการแบบสร้างครอบครัวนะครับแยกที่อยู่อาศัยอ่าจากพ่อแม่วัยรุ่นสร้างตัวอ่าอะไรเงี้ยถ้าใครคิดว่าจะอยู่ตรงนี้นานนะครับอ่าก็ซื้อก็ดีนะครับได้เป็นของเราเลยเราได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์จะทำอะไรกับบ้านก็ได้จะเจาะตรงไหนต่อเติมอะไรตรงไหนก็ได้หมดนะครับแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมไม่รู้จะอยู่ตรงนี้นานไหมนะครับอ่าก็เช่าก่อนก็ได้หรือถ้าใครกำลังสร้างตัวอาจอาจจะอยู่บ้านเดิมบ้านพ่อแม่ก่อนไหมอ่าเช่นเงินเดือน สองหมื่น อย่างเงี้ยผ่อนบ้านหมื่นหนึ่งเงี้ยผมคิดว่ายังไม่ไม่เหมาะนะ <laughs> นะครับผมคิดว่ามันโหดไปนะแต่ถ้าคนแบบผ่อนบ้านเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เราอย่างเงี้ยเออผมว่าค่อนข้างโอเคมีมีรายได้แสนหนึ่งผ่อนบ้านสัก สองหมื่น อย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าแบบต้องเอาเงินมาผ่อนบ้านแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยผมคิดว่าก็ไม่โอเคนะผมคิดว่าแล้วแต่ความพร้อมเราเลยนะครับอย่าไปสนใจเรื่องดราม่าเยอะนะครับดอกเบี้ยโหดนู่นนี่นั่นเช่าดีกว่าซื้อคิดว่าแล้วแต่เราเลยนะครับซื้อเนี่ยข้อดีก็เยอะบางคนบอกโอ้ยผ่อนนานตั้ง สามสิบ สี่สิบ ปีนะครับอ่าดอกเนี่ยซื้อบ้านสองล้านแบบดอกสองล้านอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมไม่ทำเหมือนรถบ้างผ่อนห้าปีหกปีนะครับทำจริงๆทำได้เลยนะจริงๆเนี่ยบ้านเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยเผลอๆถูกกว่ารถอีกนะนะครับอ่าลองคิดคำนวณง่ายๆเหมือนรถเลยก็ได้นะครับถ้าเราไปซื้อเบนซ์สักสองล้านกว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับดาวสัก ห้าแสนอย่างเงี้ยผ่อนสัก สี่ห้าหมื่นอย่างเงี้ยหมดพร้อมกันเลยครับ สี่ห้า ปีหกปีหมดพร้อมกันนะครับแต่บ้านเนี่ยนะครับที่มันยืดระยะเวลาผ่อนเนี่ยมันทำให้ผ่อนถูกลงพอผ่อนถูกลงปุ๊บคนเงินเดือน สองหมื่น เนี่ยจะได้ซื้อบ้านหลักล้านสองล้านได้นะครับอ่าแต่ถ้าแบบทำเหมือนรถเลยผ่อน ห้าหก ปีอย่างเงี้ยต้องคนเงินเดือนแบบเป็นเกือบแสนน่ะถึงจะซื้อบ้านสองล้านได้นะครับผมคิดว่าธนาคารเขาก็ทำถูกต้องแล้วนะคนเนี่ยจะได้เงินเดือนไม่เยอะจะได้มาจับจองซื้อบ้านได้เพราะบ้านเป็นที่อยู่อาศัยอ่านะครับจะได้มีหลักมีแหล่งนู่นนี่นั่นนะครับจะได้ไม่ต้องเช่าไปตลอดแต่ถ้าใครสบายใจกับการเช่าก็เช่าไปนะครับถ้าใครยังไม่พร้อมก็เช่าได้ไม่พร้อมก็อยู่บ้านเดิมบ้านพ่อแม่ได้นะครับผมว่าแล้วแต่เราเลยอย่าไปสนเรื่องแบบเฮ้ยดราม่าเยอะดอกแพงผมว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เพิ่งเป็นนะครับมันมันเป็นมานานมากแล้วแต่ว่าเหมือนกับว่าคนยังไม่เอามาเผยแพร่มากกว่านะครับแล้วที่สำคัญนะครับส่วนใหญ่แล้วอะที่โดนกันเยอะๆอะเพราะว่าไม่ยอมไป ขอลดดอกเบี้ยกันไม่ไม่ยอมไปรีไฟแนนซ์กัน ถ้าเกิน สาม ปีแล้วเนี่ยดอกมันจะพุ่งนะครับ เช่น สาม ปีแรกดอกเบี้ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ต้นๆ ถ้าขึ้นปีที่ สี่ นะดอก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอน พอดอก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ปุ๊บนะครับยอดผ่อนนะเท่าเดิม แต่ว่าดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้น พอดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับมันก็ไปกินดอกเพิ่มขึ้น ต้นก็ลดลงแค่นั้นเองมันเป็นหลักการแบบมีมาตั้งนานมากนะนะครับแต่ว่าคนเพิ่งจะมาเผยแพร่กันในมุมที่แบบอย่างเงี้ยนะครับทำให้คนแบบไม่อยากซื้อบ้าน แล้วแต่ความพร้อม ถ้าใครไม่พร้อมก็อย่าซื้อ ใครสนใจสร้างบ้านขายนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกให้นะ สอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ เป็นไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะ เดี๋ยวชี้ช่องทางให้ ใครไม่มีทุนทำยังไง มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไง ไม่มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไง เดี๋ยวบอกให้นะครับ เดี๋ยวสอนให้ทักไลน์มานะครับไลน์มีตัว at T Thailand W H ฮ่องกงเก้าเก้านะครับ ทักไลน์มา เดี๋ยวส่งลิงก์กลุ่มให้ เรียนย้อนหลังก่อนก็ได้นะ วันพุธหนึ่งทุ่มมาเจอกัน